ยายเก็บซะแล้ว
เรา
นั่นเหตด
ต้องจำกันใหม่
ปึ๊ดเงี้ย
มีอะไรพามาทำงานแบบหิวก็เลยแวะกินข้าว
อ๋อกินเสร็จก็เติมนิดนึงเอ้าแม่ปกติเห็นมีแต่บัตรสีม่วงไม่ใช่หรอ
อันนี้บัตรสีขมิ้นค่ะแต่พอทาแล้วเป็นสีส้ม แบบนี้แล้วแค่คำว่าตรงไหนมันเป็นกระดูก
เป็นโหนกแก้มค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วนี่จะไปดูงานที่โรงงานใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะวันนี้มีประชุมรู้ไหมวันนั้นที่ไปถ่ายอ่ะที่ไปกินข้าวกับลูกอ่ะแล้วกลับบ้านอ่ะแดงมากเพราะว่าพอมาโดนอากาศยิ่งมันโดนอากาศนู่นนี่มันยิ่งแบบทำปฏิกิริยาแล้วมันก็คือแดงมาก
ยังแดง จริง ตอนที่ทาอยู่ที่บ้านอ่ะสามีค่ะเธอทาแก้มแดงไปอีกแล้ว
แม่ถึงบอกว่าให้ทาแล้วให้มันดูแบบพอดีพอดีไม่ต้องแบบฟาดมาก <laughs> คือมันโดนอากาศโดนบนผิวหนังเราอะไรเงี้ยอุณหภูมิเปลี่ยนเนี้ยมันทำปฏิกิริยาแล้วมันก็คือยิ่งแบบฟาดยิ่งเข้มแล้วก็ยิ่งติดทนเข้าไปใหญ่อย่างเงี้ย
อุณหภูมิ คนผิวแพ้ง่ายเป็นสิวใช้ได้ไหมบัตรตัวเนี้ย
ต้องใช้เลยยิ่งคนเป็นสิวเพราะว่าอันนี้เราไม่มีแบบส่วนประกอบที่เป็นสารอุดตันเลยในผิวหนังเรานะคะแล้วก็สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะทีนี้พอแม่ทำอะไรมาเนี่ยแม่ก็จะ concern เกี่ยวกับคนที่แพ้ง่ายเป็นหลักด้วยเพราะว่าแม่ก็อยากให้คนกลุ่มนี้ได้ใช้สินค้านี้ด้วยก็คือไม่ใส่น้ำหอมใช่ไหมแล้วก็ใช้เป็นแบบว่า
แอลกอฮอล์
ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีเป็น cosmetic grade นะคะแล้วที่เราใช้ได้ทั้งตาแก้มปากตัวนี้มีแบบ triple moisturizer นะคะ
ชุ่มชื้น
ไม่ว่าจะเป็นไฮยาไม่ว่าจะเป็นวิตอีนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น jojoba oil ทั้ง3ตัวนี้มันช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นดังนั้นพอทาไปแล้วมันจะรู้สึกฉ่ำๆอ่ะ
โจโจบา สั่งที่ไหนคะแม่อยากได้น่ะ
กดตะกร้าเลยง่ายมากเดี๋ยวนี้ชีวิตในการสั่งซื้อของเรากดตะกร้าราคาแค่269เท่านั้นแต่ถ้าจะซื้อสีเดิมบวกกับอันนี้นะรวมกัน2สีนะมันจะได้ถึง3สีด้วยกันอันนี้ราคาก็จะดีมากมันจะเหลือ489นะทุกคน